สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มนะครับผมนะไอ้เจ้า fairy ตัวนี้นั่นเองนะที่ผมกำลังไล่จับอยู่นะครับผมนะทุกคนก็อันดับแรกน้องๆต้องไป craft ที่จับมาเยอะๆนะครับผมนะก็เขาเรียกว่าอะไร มันเอาจริงๆมัน craft แป๊บเดียวนะครับ30วิเองนะครับนะก็วิธีการปั๊มตอนแรกผมกะว่าผมจะหมกด้วยวิธีนี้นะแต่ผมคิดว่าผมมาสอนน้องๆเลยดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวมันแก้บั๊กไปนะครับผมนะเดี๋ยวน้องๆก็อาจจะแบบอดนะครับนะทุกคนก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับนะเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆอะไรแบบนี้ทุกๆอัปเดตเลยนะครับนะทุกคนกดติดตามไว้เลยนะครับก็นี่ฮะเดี๋ยวผมจะทำการไล่เก็บทุกตัวที่อยู่ในเซิร์ฟผมก่อนละกันนะครับนะนี่ฮะนี่ผมก็พยายามแบบวิ่งไล่เก็บนะทุกคนอยู่มุมนั้นอีก2ตัวนะครับทุกคน ก็ซึ่งมันจะขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับถ้าใครที่แบบอัพ fairy มานะครับผมอัพแบบให้ fairy เกิดเยอะๆนะครับนะมันก็จะยิ่งได้เปรียบนะแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องอัพเยอะก็ได้นะครับผมนะมันก็ยังใช้เทคนิคปั๊มได้นะเดี๋ยวมันทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะแต่อันดับแรกนะเราต้องเก็บ ใน map ให้หมดเลย นะครับ แล้วก็ผมลืมบอกนะครับผมนะก็คือมันจะทำได้เฉพาะอีเวนต์มาเท่านั้นนะครับนะฮะอีเวนต์fairy มานะครับผม get ไหมมันจะทำได้เฉพาะอีเวนต์นี้มาเท่านั้นนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมไล่เก็บก่อนเดี๋ยวไล่เก็บให้หมดเซิร์ฟนะเดี๋ยวดู โอเคไล่เก็บหมดเซิร์ฟนะแล้วก็ทำการออก map เลยนะครับแล้วก็เข้า map เอาใหม่นะครับนะเห็นไหมทุกคนเราเข้า map ใหม่ปุ๊บนะครับนะ fairy เกิดนะครับดูดิเฮ้ยเกิดใหม่อีกรอบนะฮะแล้วก็ไล่จับมันอีกรอบเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะตอนนี้ผมมี11 fairy แล้วนะครับ11 jar นะครับผม fairy jar แล้วผมก็ทำการไล่จับมันต่อนะครับอันนี้โอเคผมจะให้ดูโอ้ที่จับผมแม่งมี27อันเองฮะแล้วก็ craft มาเยอะๆนะแต่ว่ามัน craft แค่ เท่าไหร่เอง30วิเองนะของ craft ก็ง่ายๆนะครับตอนนี้เน็ตผมรอสักครู่ฮะ <laughs> เน็ตผมกากอยู่ฮะ โอ้ย โอ้ยเน็ตผมกากครับทุกคน <laughs> จับไปได้ โอเคจับได้ละโอ้โหมันโหลดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคนเนี่ยแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับนะว่าวิ่งไล่จับทั้งเซิร์ฟนะครับนะพอมันหมดปุ๊บเราก็ทำการออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะครับผมนะมันก็จะเป็นการ ปั๊มไอ้เจ้า fairy นี้แล้วนะครับนะมันก็จะทำการเกิดใหม่เรื่อยๆนะพอเราเข้าเซิร์ฟมาใหม่ปุ๊บมันก็จะทำการเกิดใหม่นะครับทุกคนก็นี่แหละนี่คือเทคนิคนะครับผมนะผมแนะนำให้ craft ไอ้ที่จับเยอะๆนะครับทุกคนรีบทำก่อนแก้นะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันตั้งใจแต่คิดว่าน่าจะบั๊กแหละนะครับผมนะฮะอันนี้ บั๊กปั๊มนะผมนะรีบๆเลยนะครับอันนี้เทคนิคนี้ผมบอกเลยว่า ง่ายด้วยนะแต่ว่าข้อเสียมันต้องรอเฉพาะอีเวนต์มาเท่านั้นนะครับนะมันถึงจะทำได้นะครับอุ้ยตรงนู้นอีก 2-3 ตัวเลยโอ้โห โอ้ คือผมแนะนำนะครับนะใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับนะที่แบบว่าใส่แล้วตัวละครเราวิ่งไวผมแนะนำให้ใช้นะมันจะได้แบบปั๊มได้ไวนะครับทุกคนอย่างเช่น raptor เงี้ย raptor ผมขายไปแล้วหนูเงี้ยหนูก็ เหมือนรู้สึกว่ามันจะทำให้เราวิ่งไวด้วยนะครับทุกคนใครที่มีสัตว์เลี้ยงที่แบบ boost speed เรานะผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับดูดิ เห็นไหมมันก็จะวิ่งไล่เก็บได้ไวแล้วก็ทำการแบบออกเซิร์ฟเข้าใหม่ได้ไวนะครับ นะสำหรับใครที่แบบอัพ เขาเรียกว่าอะไรจาก Fairy Queen นะครับนะหรือว่า NPC ตรงกลางนะอัพให้แบบว่าระยะเวลาอีเวนต์มันอยู่ได้สัก20นาทีเงี้ยมันจะโกงมากนะครับนะคือเราจะปั๊มได้20นาทีเลยต่ออีเวนต์รอบหนึ่งนะครับอันนี้ ค่อนข้างที่จะดีดูดิ ผมปั๊มโอเค นี่จับไปโอเคจับเสร็จแล้วก็ออกเซิร์ฟนะครับออกเซิร์ฟเข้าใหม่ครับ feel เดิมเลยโอเคผมเข้าเซิร์ฟใหม่มาอีกรอบแล้วนะครับอันนี้ผมเผลอเข้าเซิร์ฟรวมนะแต่ก็ไม่ไปเซิร์ฟรวมก็ได้เหมือนกันนะโอ้โหเซิร์ฟรวมแม่งอย่าง lag อะทุกคน <laughs> แม่งสวนใครไม่รู้เป็นสัตว์เลี้ยงเต็มไปหมดเลยทุกคน โอเคโอ้โหเน็ตผมก็ยิ่งช้าอยู่แล้วด้วยดีตอนนี้ จับไม่ได้ฮะเน็ตช้าครับ ก็เทคนิคก็ประมาณนี้นะครับนะออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ฮะปุ๊บออกเข้าใหม่จับหมดเซิร์ฟปุ๊บก็ออกเข้าใหม่ประมาณนี้นะครับปั๊มเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่จับไปดูตอนนี้ผมมี23ตัวแล้วใช่ไหมทุกคนมันอยู่ไหนหมดวะ fairy มันชอบอยู่ขอบ map นะทุกคนไปหาแบบขอบ map นั่นไงนั่นไงเห็นละตัวนึง จับเลยนี่ฮะ มันชอบอยู่ขอบ map อะผมแนะนำให้ใส่สัตว์เลี้ยงที่มันวิ่งไวนะมันคุ้มกว่าเยอะเลย <laughs> ตัวผมวิ่งช้าแล้วผมไม่มีสัตว์เลี้ยงที่มันวิ่งไวทุกคน raptor ฮะผมแนะนำ raptor ไม่ก็หนูก็ได้อะ สองอย่างนี้แหละมีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นแหละใส่ไป8ตัวแล้วคนเราเน้นวิ่งจับฮะแล้วก็เน้นทำเวลานะครับ20นาทีอ่ะแล้วก็ใครที่อัพ fairy ผมแนะนำนะ2อย่างนะครับอัพระยะเวลานะครับผมนะให้แบบให้เต็มเลย20นาทีแล้วก็อัพ fairy ให้เกิดให้เยอะที่สุดนะครับนะทุกคนก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะตันกันหมดแล้วแหละก่อนที่จะอัปเดตอะใช่ไหมอุ้ยมุมนู้นอีกเยอะเลย มุมนู้นอีก2ตัวทุกคน ผมเลยว่าโคตรชิวอ่ะโอ้โหปั๊มปั๊มฮะ แต่ก็ต้อง craft ไอ้นั้นเยอะๆนะครับ ที่จับอ่ะ craft เยอะๆผมแนะนำเลยหมดแล้วปะหมดแล้วก็ออกเซิร์ฟครับ แล้วก็ทำการเข้าใหม่ โคตรชิวอ่ะทุกคนเซิร์ฟเดิมก็ได้นะเข้าเซิร์ฟเดิมก็ได้นะแต่ขอแค่อีเวนต์ยังอยู่แค่นั้นเองนะฮะพอเราเข้าออกเข้าออกปุ๊บ fairy มันก็จะทำการเกิดเรื่อยๆนะอันนี้คือผมเข้าเซิร์ฟเดิมนะฮะอย่างที่เห็นเลย โอ้โคตร lag เลยเซิร์ฟนี้ เพราะมันมีเซิร์ฟ เขาเรียกว่าเพื่อนผมมันอยู่ในเซิร์ฟรวมไงแล้วเราก็เข้าออกเข้าใหม่เงี้ยมันก็จะจอยตามเพื่อนเรามาฮะเห็นไหมก็อยู่ในเซิร์ฟเดิมเห็นไหม fairy ก็เกิดใหม่เรื่อยๆครับชิวๆเลย ดูดิโอ้โหเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย <laughs> โอเค เนี่ยก็ไล่จับเรื่อยๆให้ชิวๆโอเคเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็แล้วกันนะครับนะผมรีบลงคลิปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวน้องๆจะ ไม่ได้ลงอาจจะแบบผมลงคลิปช้าแล้วมันอาจจะแก้นะครับคลิปนี้สั้นหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวผมขอเก็บนี้จบแล้วผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคระหว่างเก็บนะครับนะผมฝากสปอนเซอร์หน่อยก็แล้วกันนะฮะร้าน Nemo Shop นะครับนะรับ ขาย เขาเรียกว่าอะไรสัตว์เลี้ยงแบบ Grow a Garden นะครับผมนะทุกคนมีทุกตัวเลยนะครับลองเข้าไปดูได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะแล้วก็ยังมีการรับ gift game pass ทุก map เลยนะแล้วก็รับฟาร์มด้วยนะครับนะทุกคน ก็ร้าน Nemo Shop เลยแนะนำเลยนะครับอันนี้โอเควิ่งฟาร์ม โอเคโอ้ดูดิอันนี้ผมจะหมดแล้วทุกคนแฟรี่อ่ะที่จับผมหมดแล้วทุกคนดูดิปั๊มจนไม่พอทุกคน <laughs> ปั๊มจนไม่พอเดี๋ยวผมต้องไป craft ใหม่อะทุกคน สับสวนโอ้สับสวนไม่ได้อีกโอ้โหผมไม่มีไอ้ดอกซันบับอะไรสักอย่างนะโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับเทคนิคดีๆอย่างนี้พลาดไม่ได้นะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye